มัสมั่นอะไรเนาะ
อืมอร่อยมากเลยอะแกชอบอะ อร่อยก็กินเยอะๆนะ
อร่อยแล้วทำไมน้ำไม่กินล่ะ
อ๋อ กำลังจะลุกไปตักพอดีเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตักให้
น้ำ ขอบคุณนะ ไปไปมามาอิ่มเฉยเลยอ่ะ
ไปไปแต่งหน้าแต่งตัวกันดีกว่า
กินเยอะไปอ่ะใส่ชุดต้องพุงออกแน่เลยอ่ะ
ฉันไม่กินข้าวเลยเห็นไหมกลัวพุงออกอ่ะ
เอ้ากิฟเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
กิฟ เป็นอะไรกันอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เป็นไรอ่ะ
เสียงอะไรครับคุณหญิง
เป็นอะไรเนี่ยพิม จ๋า เป็นอะไรเนี่ยพิม จ๋าเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นอะไรกัน เป็นอะไรเป็นอะไรอ่ะ พี่นัทคะอะไรขึ้นนะคะอะไรอ่ะอะไรเกิดอะไรค่ะเกิดอะไร โอ๊ย ตายแล้วอ่ะพี่นัทคะสงสัยอาหารเป็นพิษนะคะงั้น พาไปโรงพยาบาลให้หมดเลยค่ะไปช่วยพยุงค่ะช่วยพยุงไปค่ะพี่นัทคะ หนูรู้ค่ะที่ทุกคนเป็นแบบนี้เป็นเพราะน้ำค่ะ มะเหมี่ยวเธอพูดอะไรของเธอ
น้ำไม่รู้เรื่องนะคะพี่นัทน้ำไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ
หนูเห็นกับตาค่ะ สงสัยมาตลอดว่าคนที่ก่อเรื่องวุ่นวายในกอง คือน้ำ หนูเลยจับตาดู เห็นเขาเอาอะไรก็ไม่รู้ใส่ในแกงมัสมั่นค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ยใส่ในแกงเลยเหรอ
แกงมัสมั่น
กะจะฆ่าตอนไหนเนี่ย
กุ้งค่ะไปเอามัสมั่นมาให้พี่ดูเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะพี่นัท น้ำไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะน้ำไม่ได้ทำ นี่ค่ะพี่นัท
มีกลิ่นแปลกๆ
น้ำไม่ได้ทำนะคะ พี่อลิศคะน้ำไม่ได้ทำจริงๆ
ไม่มีหลักฐานอะอย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะคะ
หนูมีหลักฐานค่ะ ทุกอย่างที่น้ำทำหนูถ่ายคลิปเอาไว้หมดแล้ว
เปิดคลิปมาให้พี่ดูเดี๋ยวนี้ เฮ้ย น้ำ น้ำหยุดเดี๋ยวนี้ นี่ไปเดี๋ยวนี้ไป
ทำไมเหมียวต้องทำอย่างนี้ด้วย ทำไมเหมียวต้องนั่งกับน้ำอย่างนี้
น้ำ น้ำน้ำ
น้ำ
ไปเดี๋ยวนี้โอ๊ย
โทรศัพท์ฉันนะ
ไปโอ๊ยน้ำ น้ำ